ที่ผมมารีวิวนะครับ ฟิล์มกันรอยไฟหน้า Forza นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นสำเร็จรูปนะครับ อย่างนี้นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีฟิล์มเป็นไฟท้ายนะครับ เหมือนกันนะครับสำเร็จรูปนะครับผมอ่าเป็นชิ้นเดียวนะครับย้ำว่าชิ้นเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดวิธีติดตั้งติดให้ดูนะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ เช็ดความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่ามีขี้ฝุ่นนะครับผมใดๆก็ตาม เช็ดให้เกลี้ยงนะครับผม อันนี้เช็ดไปละ อ่ารอบหนึ่งเดี๋ยวผมเช็ดให้อีกรอบหนึ่ง อย่าให้มีขี้ฝุ่นเด็ดขาดนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ การติดตั้งติดง่ายๆนะครับฟิล์มจะเป็นสำเร็จนะครับผม ฉีดน้ำลงไปนะครับ ให้เราแกะตัวฟิล์มมาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม ครึ่งหนึ่งนะครับ อ่า เราก็วางไปนะครับ วางเผื่อสเกลให้มันเกินไปนิดนึงนะครับผมเกินขอบไปหน่อย อ่า แล้วก็แปะลงไปนะครับ กดไว้ก่อนข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัวรีดนะครับผม ตัวรีด ตัวรีดเรา ค่อยๆรีดนะครับ รีดกึ่งกลางก่อนนะครับ แล้วก็ยกนะครับผม ที่ติดใช้น้ำเปล่าติดนะครับ ติดตั้งเองได้นะครับผม ถ้าคุณลูกค้าซื้อไปติดตั้งนี่ครับ วิธีการติดตั้งก็คือตามนี่เลยง่ายๆนะครับผม จะทำเผื่อสเกลไว้ให้มันเกินนะครับ เวลาติดตั้งก็จะได้ติดตั้งแล้วมือจับได้ ถ้าให้ทำพอดีเป๊ะเหมือนฟิล์มใหม่ เวลาเราจับปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นคราบนะครับผมไม่แนะนำนะครับ เป็นฟองอากาศเราก็สามารถจับยกขึ้นมาได้ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับ ไล่ขอบตามขอบนะครับ นี่มันย่นนะครับ เป็นรอยยับ เราก็ใช้ไดร์นะครับ ไดร์เป่าผมทั่วไปก็ได้ ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ไฟแช็กก็ได้ครับ อ่านี่ใช้ไดร์ร้อนเลยนะครับ เป่าบางๆพอ แล้วก็รีดลงไปนะครับ ตรงที่เป็นรอยยับ เสร็จแล้วมาฝั่งนี้แล้วครับผม ฉีดน้ำเพิ่มก็ได้ครับ ถ้ากลัวติดไปแล้วมัน กลัวมีฟองอากาศ รีดนะครับ แค่นี้ครับผม กดแรงๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าฟิล์มจะเป็นรอย ฟิล์มมันจะเป็นมันจะมีหน้าเคลือบอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เราติดเสร็จแล้วเราค่อยลอกหน้าเคลือบออก เป็นรอยยับแล้วก็ต่อไดนะครับ รีด ง่ายๆครับ ติดใช้เวลาติดไม่ถึงสิบนาทีครับผม อ่า นี่ครับ รีดแรงๆครับ ตัวรีดก็ใช้บัตรประชาชนหรือบัตรการ์ดเครดิต หรือบัตรพวกคีย์การ์ดอะไรนะครับ รองผ้า แล้วก็เอามารีดนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีตัวรีดจริงๆ ทางร้านมีจำหน่ายนะครับผม โอเค จะมี ฟองอากาศนะครับเราก็แกะนะครับดึงขึ้นมาเลยอ่า เห็นไหมเป็นรอยยับ ต่อใดนะครับหายแล้วครับหายรอยยับละเราก็รีดลงไปเลย อันนี้เราเก็บขอบแล้วครับผม เรายกมาก่อน เก็บขอบก่อนก็ได้ ต่อใดนะครับ ให้น้ำมันแห้งนะครับผม สังเกตนะครับมันจะเกินออกมานิดนึงนะครับ โดยรอบ สเกลของชุดสีจะเกินมานะครับในร่อง ไม่ต้องอันนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าค่อยๆใช้มีดคัตเตอร์ หรือใบมีดโกนที่คมๆอะครับ กรีดได้เลย แต่ตอนกรีดก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโคมไฟนะมันมีร่องอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูเป็นตัวอย่าง จะกรีดให้ดูนะครับ อย่างอ่าเรารีดให้ให้สุดก่อนนะครับสุดขอบก่อน เสร็จปุ๊บการกรีดนะครับนี่เอามาดูใกล้ๆครับซูมมาดูใกล้ๆจะมีร่องชุดสีนะครับของระหว่างคิ้วนะครับกรีด ชิดด้านบนนะครับไม่ต้องกดเข้าไปสุดนะใบมีดนะครับมันจะขูดโคมไฟเป็นรอย ยกใบมีดเอามือรอง แล้วกรีดตามร่องนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเห็นว่ามันปูดเรากดไว้ก่อน แล้วก็กรีดเหมือนกันนะครับผมในร่องนะครับแล้วก็เนี่ยครับยกเบาๆค่อยๆค่อยๆยกแล้วค่อยลากนะครับ ง่ายๆติดตั้งนะครับผม อืม นะครับแล้วเราก็กรีดที่มุมนะครับ ที่มุมด้านข้างแล้วก็ด้านข้างนอกนะครับ กรีดยาวๆนะครับชิดชุดสีมันจะมีร่องอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโคมไฟหรือเปล่า นี่ครับกรีดลงมาด้านล่าง ตามสเกลร่องพลาสติกเห็นไหมครับใบมีดจะเข้าไปในร่องเลยแล้วก็แค่แค่วิ่งตามใบมีดเนี่ยครับเห็นไหมไม่ต้องไปโดนโคมไฟนะครับ ลอกมาก็จะไม่มีรอย อ่าเนี่ยอย่างกรณีนี้มีฟองอากาศนะครับเราก็ไล่ออกไปได้ เห็นไหมครับเพราะเราใช้น้ำติดไม่ต้องกลัวว่าติดไปแล้วเฮ้ย มันจะ มีฟองอากาศเรารีดแรงๆเลย ครับกรีดนะครับ ในร่องนะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ ครับแค่นี้ครับผมแล้วเราก็มา ใช้ได้กับเป่าผมเป่าเก็บขอบ เก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าขอบเนี่ยแหละครับ ถ้าจะหลุดคือหลุดที่ขอบ ตั้งง่ายๆนะครับอ่าแต่ถ้าคุณลูกค้ากลัวติดไม่เป็นจริงๆ บริการมาติดที่ร้านได้เลยครับผม ทางร้านบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับผม ครับง่ายๆเสร็จแล้วครับผม เนี่ยครับที่ยับยับนี่คือหน้าเคลือบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาลอกฟิล์มมาดู ค่อยๆเขี่ยนะครับ หน้าเคลือบออก ดึงเบาๆครับผม นี่ครับ เงาใสครับ เป็นไงครับ เงาวิ่งอ่ะเดี๋ยวเช็ดน้ำออกเออ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับ